สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันในเกม UMIGARI แบบ demo นะคะก็เกมสบายๆนะเกมตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนั่นนะคะแล้วก็มี กอเกอะอะไรมากมายนะแล้วก็มีลุงหน้าลุงตกปลาไม่ใช่ตกปลาลุงไหวปะเนี่ย กด E ยินดีต้อนรับ ใช่แล้วเราเป็นนักล่าที่เก่งมากนะ ให้จับอะไรกลับมาแล้วก็เอามาขายลุง แค่นั้นเองแหละง่ายๆทุกคนมันเป็นแค่แบบ เกมตกปลา แล้วก็แบบ อัพเกรด อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราก็แบบว่า ก็ต้องแบบ ไปหาปลาใช่ไหมแล้วก็มาขายลุงแล้วก็อัปเกรดเรืออะไรเงี้ยนะ ไหน นี่นะมีแบบปลาปักเป้าด้วยนะ อะไรอะ ไทยอะไรอะ <laughs> แล้ว1,780 เยนใช่ไหมแล้วก็ ฟุกุ 5,980 เยนแล้วก็อะไรอะมาคุโระ 9,009ฮะ 98,000เลยเหรอ มาคุโระนะ ถามจริง หวานเจี๊ยบก็แค่เกมตกปลาทุกคนโอ้แล้วก็แบบนั่นไง ปลา อะไรหอยโอ้ วิเก็บได้เก็บได้โอ้เราแค่เก็บแถวๆนี้ก็รวยแล้วปะ นี่เขียวเขียวโอ้200แล้วทุกคน เดี๋ยว หาแถวเนี้ยเราดำน้ำได้ปะ เราจะตุยปะ ตุยปะ เฮ้ยไม่นะ ถามจริง เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอลุงมีปลามาขาย เอาปะ เนี่ย ปลาใช่เนี่ยต่อหน้าเลยเนี่ยอ้าว ไม่ได้เหรอเธอ เก็บ หอยแถวนี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน มันมีให้เก็บก็เก็บอะประมาณนั้นแหละ ตรงนั้นก็มีปลาโหเต็มเลย จริงๆเราดำน้ำจับปลาก็ได้ปะ <laughs> นึกว่าแบบเอ้ยเราจะตุยซะแล้วอะไรเงี้ย โอ้มันหายไปเอง อะไรอ่ะ Fast travel ฮาจิมาริ Island อันนี้คือเป้าหมายเหรอ น่าจะใช่แหละทุกคน อะไรอ่ะน้ำมัน เหรอ ตีโพ ฮะ Low fuel โอ้ ค้างค้างเติมน้ำมัน No money อ๋อ คือแบบว่าหอยที่เขาให้เราเก็บอะก็คือพอดีกับแบบน้ำมันเลย ยังไม่เต็มนะเนี่ย Get on the boat โอ้ ก็คือตรงเนี้ยเป็นแบบว่าที่แบบ วางปลาแล้วตรงเนี้ยมันจะขายได้อะประมาณนั้นแหละ อ่ะปะปะปะอย่าเสียเวลากันดีกว่าทุกคน เขาบอกว่าให้เราขายปลา แต่เราก็มาจับปลากันก่อนนะ โอ้ เงี้ย ก็ไม่มีอะไรนี่นะก็เกมจับปลา ไม่โดน โอ้ยปลาเยอะปลาเยอะ เราก็น่าจะแบบว่าไป เอากลับมาสักเยอะๆหน่อยนะ อ๋อ อ๋อ เปิดแบบปิดแบบด้วย M โอเค เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว เอาปลาหาย เพราะว่าไหนๆน้ำมันเราก็แบบมีเหลือเฟือแล้วอ่ะก็พยายามเก็บให้เต็มทุกคน เก็บให้เต็ม <laughs> คือเอามันน่าจะให้เต็มลำใช่ไหม เราแบบดำน้ำไปไอ้นี่ปลาก็ได้นะ แต่ว่ากลัวขึ้นไม่ได้ <laughs> มันไม่มีทางขึ้นน่ะ โอ้ งั้นเดี๋ยวขอเวลาไปจับปลาก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ โอ้แล้วทุกคนตอนนี้ก็คือว่า ตอนแรกว่าจะจับปลาก่อนแล้วนะ ทีนี้ก็แบบ เห็นแบบกังหันไงแบบน้ำมันเราน่าจะพอกลับบ้านได้เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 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 แมงกะพรุนเหรอ ใช่ปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มันคืออะไร โว้ อะ เอ๊ะ ไอ้ขาวๆมันไปแล้วอ่ะ หรือว่าถ้าเกิดตัวใหญ่มันมา มันจะมีไอ้นี่ปุ้งๆหรอแบบว่าเหมือนมีอะไรสะท้อนในน้ำสักอย่างอ่ะ แล้วน้ำมันเราเหลืออยู่ครึ่งนึงอ่ะ อะไรอ่ะ มีเกาะตรงนั้น ไม่ใช่เกาะมั้งเป็นหินมั้ง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวโอ้ เหลือครึ่งนึงแล้วอ่ะ มันคืออะไรเหรอ มันยิงได้ปะ แอะ <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยว โอ้ไม่ถึง อะไรอ่ะยิงได้เหรอหรือยังไง ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่แล้วกันนะ ทุกคนคิดว่าเราจะจับกันได้ปะ โอ้โหเร็วมากเร็วมากมันเร็วว่ะมันเร็วว่ะ มันเร็วว่ะ ไม่น่าจะได้เลยอ่ะแบบ มันแบบมันต้องแข่งอ่ะโห ไม่ได้ทุกคนไม่ได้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 ละไม่ได้ละ เพราะว่ามันเร็วอ่ะ <laughs> คือมันเร็วกว่าเราอ่ะ ไม่ได้ละ เป็นไรหันเรือกลับดีกว่า โอ้ยทุกคนดูโอ้ยปลาที่เราจับได้มันคือทูน่าไซส์ L 1,000 แน่ แต่ มันไม่พอในการอัปเกรดน้ำมันอยู่ดีอะนะ ลองไปสำรวจดูก่อนนะเผื่อจะเจออะไรแบบ น่าสนใจ ตอนแรกกังหันนี้มันไม่เคลื่อนหรอ แต่ว่าเราไปปัก เป้า มันก็เลยเคลื่อนที่แล้วก็แบบโอ้มีแบบว่า น้ำตรงน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีปลาน่าจะปลา ใช่ไหมที่มันปักอยู่ โอ้ยเบื่อพึ่งอ่ะ วิปลาตัวนั้นอีกแล้วว่ะแต่มันไม่ได้ทุกคน เนี่ยมันมีแบบ มันมีรอบๆด้วยนะเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจรอบๆน้ำมันมัน โอ้ยมันจะหมดอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวขออีกสักหน่อย มันคงไม่หมดไอ้นี่หรอกมั้ง ลอง เปลี่ยน หมุนยัง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ฮะ โอ้ โซน่า โอ้โซน่า โซน่า อะไรขยับ ปลาเหรอหรืออะไร เฮ้ยยังไง อุ๊ย เรือเราโดนในนั่น อะ เฮ้ย อะไร อะ มันขโมยปลาเราอะ เอาละทุกคนตอนนี้นะเราก็สามารถซื้อแบบถังน้ำมันเต็มแล้วนะคือโซเอาไปแล้ว boat speed ก็โซเอาแล้วก็เหลือโซด้านะ ต่อไปนี้500นะคะก็จะไปเล่นให้เต็มนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปออกแบบว่าไปผจญภัยกันดีกว่านะ ทุกคนเนี่ยเราเจอไอ้ปลานี้อีกแล้วอ่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะตามทันอ่ะ อุ้ยทันอยู่นะ แต่เราไม่น่าจะจับได้อ่ะ ลองดูก็ได้ ไม่ทันอ่ะทุกคนมัน speed มันไวอ่ะมันจะต้องแบบว่าดักหน้านะ อันนี้ก็คือเกาะนะที่เราเห็นนะทุกคน น่าจะเป็นแบบศาลเจ้ามีปลาป้าแถวเนี้ย โอ้โหแห้งแล้งมากไม่มีปลาเลย เออมันน่าจะลงได้นะ จอดเรือไว้ตรงนี้ก่อน เว้ยแวะเก็บ สวัสดีจ้ะ รอไปก่อนนะ เก็บก่อน เราหิวเงิน คือมันน่าประหลาดมากเลยนะที่มีแม่สาวน้อยมานั่งอยู่นี่สวัสดีจ้า Girl in school uniform โอ้ น่ารักจังเลย ให้ช่วยออกจากเกาะนี้หรอ แล้วก็มีเรื่องของคำสาปมาด้วย แล้วยังไง แล้ว คนใช่ไหม น่ารักจังเลยอ่ะ คนหรือเปล่า ใช่คนไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก คนไม่คนก็น่ารักไปก่อนก็โอเคแล้ว เอ๊ะ มันไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะ ไม่มีหรอก อ่ะ เอาติด ตีโค้ก่อน ตั้งดีๆนะ อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าปลาเพียบปลาเพียบ ใจเย็นนะ ก็นั่งไปก่อน เดี๋ยวขอตกปลา ก่อนนะ เพราะน้ำมันมันก็แพงโอ้ยมันตัวใหญ่เบิ่มเลย เออ อ๋อ เขาไปไหนแล้วอ่ะอ๋อช่างมันเถอะ เราไปตกปลาดิ แป๊บนึงนะ ตั้งไปก่อน เอาล่ะทุกคนเรามาเปิดจดหมายกันดีกว่า อ๋อ คือเขาแบบ อันนี้คือที่เราไปมาใช่ไหม ใช่แหละ แล้วก็เนี้ยเขามีแบบติ๊กติ๊กอะ แต่เรา ไปแล้วนะ เราไม่เจอนะสมบัติอะ หรือเราจะต้องลองไปดูหรือยังไง แต่เราว่าเราไปมาแล้วอะทุกคน มันไม่เห็นมีอะไรเลย งั้นเราไปที่นี่ดีกว่า มันมีอะ แต่เดี๋ยวขอหาเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะ เพราะว่ามันใกล้จะแบบว่า อัพชั่วโมงเราครบแล้วทุกคน ขาดประมาณ500เอง เอาทุกคนตอนนี้เราก็โซเอาทุกอย่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะเติมน้ำมันให้เต็มนะคะ เราก็จะไปตรงนู้นนะ 700 เมตรนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไร ปะ โซน่าเราอัพเต็มแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง แบบค้นหาปลาได้ละเอียดขึ้นแล้วมั้ง คิดว่านะ ไกลจังอ่ะเราจะไปถึงจริงเหรอ ว่าตรงนั้นมันเป็นแบบว่ามีที่เติมน้ำมันนะทุกคน โอ้ โอ้โห ไม่อัพมาก็คือแบบว่า อุ้ยปลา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  ปลาชุดนักเรียน อะไรกันเนี่ย โอ้ยโอ้ย โหอะไรกันอ่ะ ปลาสปีดเหรอ โอ้ ค่ะหวัดดีจ้าลุง ลุงมีอยู่ทุกที่เลยนะเนี่ย ลุงเป็นคนจริงๆใช่ป่ะไม่ใช่ผีใช่ไหม <laughs> ได้มา1,500เติมน้ำมันให้เต็มก่อน แต่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากก็คือสายน้ำมันก็ยาวมาก <laughs> เราจอดไกลแค่ไหนสายน้ำมันก็คือยาวมาก โอเค ไปเก็บ ไว้ มันเอาไปขายได้ป่ะ แต่มันมีแค่หัวปลานะมันไม่น่าจะขายได้หรอกมั้ง อยากรู้ว่าขายได้ไหมก็ต้อง ไม่น่าจะได้หรอกมันมีแค่หัว <laughs> ตัวไม่มีเขาจะกินอะไรอ่ะต้มยำหัวปลาเนี่ยเหรอ โอ้ ทุกคนอย่าดูถูกหัวปลานะ หัวปลา 4,000 โอ้โหสบายละ มันขายได้ยังไง <laughs> มันขายได้ยังไงกันเนี่ย โอเค จอดไว้ตรงนี้นะ เนี่ยมันคงเป็นแบบพื้นที่ เมืองมาก่อนแล้วน้ำมันก็ท่วมเกาะมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก แถวนี้มีอะไรปะ เราจะเดินได้ไหมอ่ะ อ๋อ ข้างล่างเป็นอาคารเรียน ว่านี่มันเป็นพื้นนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่เนี่ยแท็บเขาบอกว่า go to school นี่แหละทุกคนโรงเรียนอ่ะ เรามันนักสำรวจอยู่แล้ว โห มองไม่เห็นเลยอ่ะ เราต้องลองขึ้นฝั่งนี้นะ บันได ดาดฟ้า มีแค่เก็บของเหรอ ก็เป็นดาดฟ้าโรงเรียนเหมือนในมังงะทุกคน อันนี้ขึ้นไม่ได้ละ หวัดดีจ้า น่าจะแบบว่าหลังคาหรืออะไรอ่ะ GPS Map ไปไม่ได้แล้วทุกคน เมื่อเขาลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนนะ มีคน แหม่ สวัสดีจ้า <laughs> คือ
ええ。
เกิดไปแล้ว ก็พูดถึงเกี่ยวกับการบูลลี่นะทุกคน แต่ก็มีบางคนที่แบบว่าก็ใจดีกับเขาเหมือนกัน
うん。
ฮะ ให้เราใส่อันนี้เหรอ อ๋อ คือแบบ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้คือเป็นแบบ accessory อะเขาเรียกอะไรนะ เครื่องประดับของคนที่แบบ Lulieae เขาอะ เราดูแล้ว แล้วยังไงต่ออะ ไม่เห็นจะมีอะไรให้กดได้เลย นึกว่าจะกดเก็บได้ ไม่มีนี่ แล้วไงต่อ
ฮ่า
บางทีพวกเขาก็ต้องถูกลงโทษ
เออ
ถูกลงโทษ ทำอะไร คือจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนใช่ไหม
เออ
แล้วยังไงต่อ
ฮ่า
ฮะ ไม่ถูก ก็ถูกแล้วนี่ โอเค สรุปว่าถูกแล้วนะ โอ้ แผนที่
เออ
เอาล่ะ ปักเลย โอ้โห ดังคำคมที่ว่าแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สายนะทุกคน ไปดีกว่า เอาล่ะทุกคนเราก็อัพถังน้ำมันนะคะ จนเต็มแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็น้ำมันก็เต็มด้วยนะคะ ก็ถึงเวลานะไปที่เกาะนี้นะคะ เกาะสุดท้ายเนี่ยนะ พระจันทร์เต็มดวงนะ แต่ก็มีหมอก อันนั้นนะเราก็เห็นแล้วนะคะ ไกลๆนิดๆนั่นเลยนะ ตอนแรกเราก็ว่าจะมาตรงนี้แหละ มันก็ใช่จริงๆอะนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นหมอกหรือเปล่า รอบนี้คิดว่าน่าจะไปถึงที่หมายอย่าง สวัสดิภาพแล้วนะ จะเอะตัวเอง โอเค เต็มหน้าเลย จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับ UMIGARI DEMO นะคะ พร้อมกับการที่เราโดนปลากินไปแล้ว <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย